สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Zap Social กับข่าวที่มีการกดแชร์ และก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้กับผม Nisit Ketkaew นะครับ และแน่นอนนะครับหนึ่งเรื่องราวที่ยังคงติดตามกันต่อนะครับกับกรณีที่เป็นประเด็นประหลาดครับที่บอกว่ากลายเป็นกระแสบนโลกโซเชียลมีเดียนั่นเอง กับกรณีที่โจรครับเข้าไปหอมแก้มเหยื่อและทำให้เหยื่อเกิดความตกใจ แล้วก็ทำให้มีการขโมยทรัพย์สินไปอย่างง่ายดายนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวต่างๆนะครับเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมครับช่วงระยะเวลาประมาณ สิบโมงเช้าเท่านั้นเอง ซึ่งเหตุการณ์รายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไร และกระแสวิพากษ์วิจารณ์เขาจะออกมาพูดถึงอย่างไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา หนึ่งภัยสังคมที่สร้างความแปลกใจให้กับผู้พบเห็นเป็นจำนวนมาก ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นถูกเล่าผ่าน เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่าคุณอนิชาบวรพิพัฒน์ชัย โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลา สิบโมงเช้าของวันที่ สิบเก้า ตุลาคม โดยคลิปนี้มีความยาวประมาณ สาม นาที พร้อมได้ระบุว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าว คนร้ายเป็นชายเข้ามาขโมยเงินในร้านอินเทอร์เน็ตแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในร้านที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีโดยช่วงแรกก็ทำทีเข้ามาสอบถามพนักงานสาวในร้าน ก่อนที่จะเข้าจู่โจมหอมแก้มเหยื่อ จนเหยื่อต้องวิ่งหนีไปที่บริเวณหลังร้านในที่สุด และในจังหวะที่หญิงผู้เคราะห์ร้ายรายนี้วิ่งหนีไปด้วยอาการที่ตกใจ คนร้ายก็ฉวยโอกาสขโมยเงินไปอย่างลอยนวล ด้านกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างพากันแชร์และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย บางก็กล่าวเชิงเสียดสีติดตลกว่าการกระทำของโจรรายนี้มี character ที่โดดเด่น จูบแล้วปล้นแถมด้วย อีกบางส่วนก็กล่าวว่าหญิงผู้เคราะห์ร้ายรายนี้เมื่อถูกกระทำตั้งแต่ครั้งแรกก็น่าจะคอยระวังตัวหรือตั้งสติขอความช่วยเหลือมิใช่เดินหนีหายไปจนเปิดโอกาสให้โจรรายนี้ได้ก่อเหตุอย่างใจเย็นนั่นเอง และอีกบางส่วนมองว่าการกระทำของโจรรายนี้เป็นเพียงอุบายเพื่อให้หญิงผู้เคราะห์ร้ายนั้นเกิดความตกใจจนไม่สามารถที่จะคุมสถานการณ์ได้ในที่สุด
ครับท่านผู้ชมครับและจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเราจะได้ไปติดตามกันต่อเลยครับว่าบทสรุปของเรื่องราวนี้นั้นจะเป็นอย่างไรว่าทางตำรวจนั้นเขาจะมีการติดตามดำเนินคดีเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งเราจะไปติดตามกันได้ครับในช่วงของรายการสรุปประเด็นร้อนนั่นเองและในช่วงนี้นั้นหมดเวลาลงแล้วครับพบกับผม Nisit Ketkaew ได้ใหม่ในครั้งต่อไปกับข่าวที่มีการกดแชร์และก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้ในรายการ Zap Social สวัสดีครับ